แก๊งคอลเซ็นเตอร์ บ่อนการพนัน ธุรกิจสีเทา ทำให้ภาพลักษณ์ของเมืองเมียวดีประเทศเมียนมา เมืองชายแดนตรงข้ามอำเภอแม่สอด จังหวัดตาก กลายเป็นด้านลบ แต่ความจริงแล้วในอดีตเมืองเมียวดีถือเป็นจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของนักท่องเที่ยวชาวไทย ผู้ชื่นชอบศิลปวัฒนธรรม เที่ยววัดวาอาราม รวมถึงนักท่องเที่ยวสายมู นับเป็นหนึ่งในเมืองชายแดนที่มีทัวร์ท่องเที่ยวแบบเดย์ทริป เที่ยวชมวิถีชีวิตท้องถิ่นของประเทศเพื่อนบ้าน ขอนำมาทำความรู้จักการท่องเที่ยวเมืองเมียวดีในอีกด้านซึ่งมีความน่าสนใจไม่แพ้กัน เริ่มต้นที่วัดมิจาโกงหรือวัดจระเข้ ที่ถือเป็นไฮไลท์การท่องเที่ยวของเมืองเมียวดี วัดจระเข้มีเอกลักษณ์เด่น คือรูปปั้นจระเข้ขนาดใหญ่ ตั้งตระหง่านสะดุดสายตาอยู่ภายในบริเวณวัด รูปปั้นจระเข้มีความยาวตั้งแต่หัวจรดหาง หกสิบห้า เมตร ลำตัวถูกทาด้วยสีเขียวสดใส บริเวณด้านกลางลำตัวเป็นที่ตั้งของหอไตรกลางน้ำ มีตำนานเล่าว่า ในอดีตมีจระเข้ตัวใหญ่จะเข้ามากินพระภิกษุสงฆ์ ท่านจึงแสดงธรรมจนจระเข้เห็นธรรม ละเลิกกินเนื้อสัตว์ ที่วัดแห่งนี้ยังมีหอแสดงพุทธประวัติ ล้อมรอบเสาอโศก อันเป็นเครื่องหมายเพื่อระบุสถานที่สำคัญทางพุทธศาสนา พื้นที่ภายในอาคารถูกทำเป็นห้องต่างๆที่ประดับรูปปั้น เล่าพุทธประวัติให้เดินชม อีกหนึ่งวัดคือวัดเจ้าโลวจีหรือวัดก้อนหินใหญ่ที่ตั้งอยู่บนลานหินขนาดใหญ่บนเนินเขา ทำให้มองเห็นยอดเจดีย์สีเหลืองทองอร่ามได้ตั้งแต่ระยะไกล นอกจากนี้ในเมืองเมียวดียังมีวัดอื่นๆ เช่นวัดชเวมินวุน หรือวัดเจดีย์ทอง ซึ่งเป็นวัดคู่บ้านคู่เมือง วัดเด้ทันเอ หรือวัดเจดีย์อธิษฐาน แล้วอย่าลืมปิดท้ายไปเดินตลาดบุเรงนอง ศูนย์รวมสินค้าทั้งสินค้าของเมียนมา สินค้าท้องถิ่น สินค้าจีน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า แป้งธนาคา ใบพลู หมาก และอาหารการกินต่างๆ